สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ ในวงการบล็อกเชนตอนนี้เลยนะคะ Monad ค่ะ บล็อกเชน Layer 1 ตัวใหม่ที่แบบว่าสร้างเสียงฮือฮามาก เพราะเขาตั้งเป้าจะแก้ปัญหาใหญ่ของ Ethereum เลย คือเรื่องความเร็ว เรื่องประสิทธิภาพที่ผู้ใช้หลายคนอาจจะรู้สึกติดขัดมานาน จากข้อมูลที่เรามีทั้งบทสรุปทั้งเอกสารเทคนิค เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า อะไรคือหมัดเด็ดของ Monad ทำไมถึงกล้าตั้งเป้าความเร็วสูงขนาดนั้น แล้วมันสำคัญยังไงกับภาพรวมของวงการนะคะ เริ่มตรงนี้เลย จุดปวดหัวเดิมๆของ Ethereum นะคะ เรื่องscalability ความสามารถในการรองรับธุรกรรม ที่ยังเป็นข้อจำกัดอยู่ Monad นี่เหมือนจะเข้ามาแก้เกมตรงนี้เลย พยายามจะเป็น Ethereum ที่เร็วกว่าเดิมมากๆ แนวคิดหลักที่เขาใช้คือ Parallel Execution หรือการประมวลผลแบบขนาน อันนี้มันทำงานต่างจากที่ Ethereum ทำแบบว่าทีละรายการยังไงคะ
ครับ หลักการคือสิ่งที่เรียกว่า optimistic parallel execution ครับผม คือแทนที่ต้องรอคิวทำธุรกรรมไปทีละอันเหมือน Ethereum ซึ่งมันก็เลยช้าใช่ไหมครับ Monad เนี่ยเขาจะมองโลกในแง่ดีหน่อย คือ optimistic ประมวลผลธุรกรรมหลาย ๆ อันไปพร้อม ๆ กันเลย โดยเขาตั้งสมมติฐานว่าเออส่วนใหญ่ธุรกรรมพวกนี้มันไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันหรอก แต่ถ้ามันบังเอิญมีบางคู่ที่ข้อมูลมันขัดกันจริง ๆ ระบบก็จะตรวจเจอ แล้วก็ย้อนกลับไปประมวลผลใหม่เฉพาะส่วนที่มันขัดกันเท่านั้น อันนี้แหละครับ คือกลไกสำคัญที่ทำให้ Monad กล้าตั้งเป้าไปถึง10,000ธุรกรรมต่อวินาทีหรือ TPS
โห10,000 TPS เลยนะคะ
ครับผม
น่าสนใจมากค่ะ การมองโลกในแง่ดีแล้วค่อยแก้ปัญหาที่หลัง แล้วอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ไม่แพ้กันคือเรื่องที่ Monad เข้ากันได้กับ EVM หรือ Ethereum Virtual Machine แบบสมบูรณ์เลย ตรงนี้ในทางปฏิบัติแล้วมันแปลว่าอะไรหรือสำคัญยังไงคะ
อันเนี้ยเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ ความเข้ากันได้ระดับ byte code เนี่ย ก็คือว่านักพัฒนาสามารถเอาโค้ด smart contract เดิม ๆ ที่เขียนด้วย Solidity บน Ethereum เอามาย้ายมาทำงานบน Monad ได้เกือบจะทันทีเลย อาจจะแทบไม่ต้องแก้โค้ดอะไรมากมายทำให้สามารถใช้เครื่องมือเดิมๆ library เดิม หรือแม้กระทั่งกระเป๋าเงินอย่าง MetaMask ที่คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ในระบบนิเวศ Ethereum เนี่ยเอามาใช้ต่อได้เลย
โอ้เข้าใจแล้วค่ะ
ก็คือลดอุปสรรคในการย้ายมาใช้ หรือมาพัฒนาบน Monad ไปได้เยอะมากครับ
เท่ากับว่าดึงนักพัฒนาดึงโปรเจกต์จาก Ethereum มาได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แต่แค่ Parallel Execution อย่างเดียวคงไม่พอให้เร็วขนาดนั้นมั้งคะ มีเทคโนโลยีอื่นมาช่วยเสริมอีกหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ เพื่อให้ได้ทั้งความเร็วความน่าเชื่อถือขนาดนั้น Monad เขาใช้หลายอย่างประกอบกัน อย่างแรกเลยคือกลไกฉันทามติที่ชื่อ Monad BFT อันเนี้ยเขาออกแบบมาให้ยืนยันธุรกรรมได้ในบล็อกเดียวเลยนะครับ Single Slot Finality ใช้เวลาแค่ประมาณ 1 วินาทีเท่านั้นเอง
เร็วมากค่ะ1วินาที
ครับผม นอกจากนั้นยังมีการแยกกระบวนการตกลงลำดับธุรกรรม หรือฉันทามติเนี่ยออกจากการประมวลผลจริง ๆ ที่เรียกว่า deferred execution เพื่อไม่ให้มันมาเป็นคอขวดซึ่งกันและกัน แล้วก็ยังมี Monad DB
Monad DB
ครับ เป็นฐานข้อมูลที่ออกแบบมาเฉพาะเลยสำหรับการเข้าถึงข้อมูลสถานะ หรือ state ของบล็อกเชนให้มันรวดเร็วขึ้น ทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันครับทำให้ธุรกรรมเร็วแล้วค่า gas fee ก็ต่ำมากๆ อาจจะเกือบศูนย์เลยก็ได้ ตามข้อมูลคือต่ำกว่า 0.01 ดอลลาร์
โห ทั้งเร็วทั้งถูก การผสมผสานเทคโนโลยีพวกนี้นี่ดูทรงพลังจริง ๆ แล้วเหมือนว่าทีมที่อยู่เบื้องหลัง Monad Labs เองก็ประสบการณ์น่าสนใจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทีมงานหลากหลายคนนี้มาจาก Jump Trading
อ๋อ Jump Trading
ครับ ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำด้านการเงิน ที่เขาเชี่ยวชาญการสร้างระบบเทรดความถี่สูง หรือ High Frequency Trading นะครับ คือเขาจะเข้าใจเรื่องการจัดการธุรกรรมเยอะๆ จัดการความเร็วแฝงต่ำหรือ low latency เป็นอย่างดี ประกอบกับว่าเขาได้เงินทุนมาระดมทุนได้ถึง 244 ล้านดอลลาร์
เยอะมากนะคะ
ครับ โดยมี Paradigm ซึ่งเป็นกองทุน VC ชื่อดังในโลกคริปโตเป็นผู้นำลงทุนรอบล่าสุด
Paradigm นี่ที่เคยลงทุนใน Uniswap หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ Uniswap Optimism พวกนี้ครับ ก็ยิ่งเพิ่มความน่าเชื่อถือให้โปรเจกต์นี้เข้าไปอีก ตอนเนี้ย Monad เขาเปิด Public Testnet ให้คนทั่วไปลองใช้แล้วนะครับ ตั้งแต่กุมภาพันธ์ 2025 ที่ผ่านมา
อ๋อ ลองได้แล้ว
ครับ แต่ว่า Mainnet ที่ใช้งานจริงเนี่ยยังไม่มีกำหนดวันที่แน่ชัดออกมา แต่ก็เนี่ยจับตาว่าถึงแม้จะยังเป็น Testnet นะครับ ตอนนี้มีโปรเจกต์กว่า 220 โครงการแล้ว ที่เข้ามาพัฒนาในระบบนิเวศเขา
220 โครงการแล้ว
ครับ ตัวอย่างเช่น Kuru ที่เป็น Exchange แบบ Order Book หรือ A Priori ที่ทำ solution ด้าน MEV
อืม อืม ค่ะ
ครับผม
ด้วยความเร็วสูงแล้วก็ค่าธรรมเนียมต่ำแบบนี้ Monad น่าจะดึงดูดแอปพลิเคชันประเภทไหนเป็นพิเศษคะ
แน่นอนเลยครับ เหมาะมาก ๆ กับ DeFi ที่ต้องการความเร็วสูง ๆ เช่นพวก Decentralized Exchanges หรือ DEX หรือแพลตฟอร์ม Lending ที่ซับซ้อนๆ หรือการมิ้นซื้อขาย NFT เยอะ ๆ ในต้นทุนต่ำ ๆ และที่น่าตื่นเต้นคือ อาจจะเปิดประตูสู่เกมบล็อกเชนที่มันซับซ้อนขึ้น มีการโต้ตอบที่เร็วมาก ๆ ซึ่งปัจจุบันข้อจำกัดบน Ethereum มันอาจจะยังทำได้ยาก
ใช่ค่ะ เกมอาจจะต้องการความเร็วมาก
ครับ แต่จริง ๆ ศักยภาพอาจจะไปไกลกว่านั้นอีกนะครับ ความเร็วระดับนี้อาจทำให้เกิด dApp แบบใหม่ ๆ ที่เรายังนึกไม่ถึงเลยก็ได้ เช่นพวกระบบ Trade Derivatives ความถี่สูงที่ทำงานบนเชนทั้งหมด หรือการ run simulation ที่ซับซ้อนมาก ๆ บนบล็อกเชนโดยตรง ซึ่งเป็นเรื่องที่แทบเป็นไปไม่ได้เลยบน Ethereum ตอนนี้
ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ แต่มันก็คงมีความท้าทายอยู่บ้างใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ก็ต้องยอมรับว่ามีความท้าทายอยู่ อย่างแรกเทคโนโลยี Parallel Execution เอง มันก็ค่อนข้างซับซ้อน แล้วประสิทธิภาพ 10,000 TPS ที่เห็นใน Testnet เนี่ย ก็ต้องรอพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งบน Mainnet จริง ที่มีผู้ใช้จริง ธุรกรรมจริงจำนวนมาก ๆ นะครับ และแน่นอนก็ต้องเจอกับการแข่งขันที่รุนแรงจากบล็อกเชนความเร็วสูงตัวอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็น Solana หรือพวกเชนในกลุ่ม MoveVM อย่าง Aptos กับ Sui ครับ
ค่ะ ก็เป็นการแข่งขันที่น่าติดตาม สรุปแล้ว Monad ก็คือความพยายามครั้งสำคัญเลยนะคะ ที่จะสร้างบล็อกเชนให้มีประสิทธิภาพสูงมากๆ โดยที่ยังคงรักษาความเข้ากันได้กับระบบนิเวศที่ใหญ่ที่สุดอย่าง Ethereum เอาไว้ได้ ผ่านนวัตกรรมหลักอย่าง Parallel Execution แล้วก็เทคโนโลยีอื่น ๆ ที่มาสนับสนุน
ครับผมก็น่าสนใจมากครับว่าถ้า Monad ทำได้ตามเป้าหมายบน Mainnet จริง ๆ ด้วยดีไซน์ที่เน้นความเร็วสุดขีด แต่ยังใช้ EVM ได้เต็มรูปแบบเนี่ย มันจะปลดล็อกการสร้างสรรค์แอปพลิเคชันกระจายศูนย์รูปแบบใหม่ๆ ที่เราอาจจะยังจินตนาการไม่ออกในวันนี้ได้มากน้อยแค่ไหน แอปพลิเคชันประเภทไหนกันนะที่จะเกิดขึ้นได้ เมื่อข้อจำกัดเรื่องความเร็วเรื่องค่าใช้จ่ายบน Ethereum มันถูกทำลายลงไป อันนี้เป็นคำถามที่น่าติดตามดูกันต่อไปครับ